สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่channel มาดามณัชคนอ่านดวง วันนี้มาดามจะมาพยากรณ์ผู้ที่เกิดทั้ง 12 ราศีกันนะคะ ประจำเดือนตุลาคมปีพุทธศักราช 2568 เรามาถึงชาวราศีมังกรหรือลัคนามังกรแล้วค่ะ ผู้ที่เกิดวันที่ 15 มกราถึง 12 กุมภามาดูกันนะคะว่าชาวราศีมังกรหรือลัคนามังกรในช่วงเดือนตุลาคมนี้จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง มาดามขออนุญาตชาวราศีมังกรหรือลัคนามังกรทุกท่าน ขอเป็นตัวแทนเปิดไพ่แทนคุณ ไพ่รู้อะไรก็ขอให้ไพ่บอกออกมาว่าชาวราศีมังกร หรือลัคนามังกรในช่วงเดือน ตุลาคมปีพุทธศักราช 2568 นี้จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง ไพ่ใบแรกได้ไพ่ Magician Magician ก็บอกถึงว่าชาวราศีมังกรหรือลัคนามังกรในช่วงนี้มีเสน่ห์นะคะ มีเสน่ห์กับทุกเพศทุกวัย ใครที่จะคิดหยิบจับลงมือทำอะไร มันก็จะทำได้ง่าย เป็นช่วงที่จังหวะบางคนอาจจะมีเกณฑ์ของการศึกษาเรียนรู้ในสิ่งที่คุณยังไม่เคยทำเพิ่มเติม หรือบางคนอาจจะศึกษาเรียนรู้ไปแล้ว และอาจจะกำลังคิดจะลงมือทำ อาชีพใหม่ๆเกิดขึ้น บางคนอาจจะทำแล้วประสบความสำเร็จ แต่บางคนอาจที่จะกำลังคิดที่จะลงมือทำ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราต้องมารู้ว่าลงมือทำแล้วจะดีหรือไม่ดี ดังนั้นในช่วงของเดือน ตุลาคมนี้ชาวราศีมังกรจัดได้ว่าไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตาม มันดูว่าคุณสามารถทำได้นะคะ สามารถทำได้แต่จะสำเร็จหรือไม่สำเร็จอยู่ขึ้นอยู่กับความกระตือรือร้นของในแต่ละคนด้วย ตำแหน่งต่อมา กระดุมพระ รายรับรายจ่ายได้ไพ่หนึ่งเหรียญเราจะเห็นว่าเหรียญที่มีมือคนยื่นออกมากลางอากาศแบบนี้ นั่นหมายถึงว่ามีรายรับเกิดขึ้นนะ แล้วก็มีรายจ่ายเกิดขึ้นนะ ดังนั้นในช่วงจังหวะของเดือน ตุลาคมนี้ชาวราศีมังกรแค่เพียงเงินผ่านมือนะ ไม่ใช่ว่ามีเงินเหลือกินเหลือเก็บ รายได้ดีไหม มีแค่เพียงเงินผ่านมือ เรียกว่าถ้าคนที่ทำงานประจำคุณได้เงินเดือนตายตัวแน่นอนอยู่แล้ว แต่อันนี้พูดถึงคนที่อาชีพอิสระต่างๆ รายได้มีเข้ามาอยู่บ่อยๆ อยู่เนืองๆ แต่ไม่ได้เป็นรายได้ที่เข้ามาเป็นกอบเป็นกำ มากบ้างน้อยบ้างสุดแล้วแต่ในแต่ละคน แต่เรียกว่าดีกว่าช่วงเวลาก่อนหน้านี้ที่ผ่านมา เงินมันจะไม่ขาดมือเท่านั้นเอง ทีนี้มาดูในตำแหน่งต่อมา ตำแหน่งสหัชชะ เพื่อนฝูงพี่น้อง เพื่อนฝูงพี่น้องได้เทวดาเป่าแตร เทวดาเป่าแตรในที่นี้เขาบอกว่าระมัดระวังเพื่อนฝูงพี่น้องหน่อย พี่น้องต้องน้องคนที่ถัดจากคุณลงไปช่วงนี้ไว้วางใจอะไรมากนักไม่ค่อยได้ ถ้าเล่าเรื่องดีๆโอเคไม่เป็นไร เขาอาจจะเป็นคนค่อนข้างปากสว่าง แต่ถ้าเล่าเรื่องไม่ดี เรื่องที่เราผิดพลาด เรื่องที่มัน ควรเป็นความลับ คุณต้องเก็บไว้เป็นความลับ คุณอาจจะถูกเปิดโปงจากเพื่อนฝูงพี่น้องได้ ถ้าคุณเที่ยวเอาความลับของตัวคุณไปพูดให้เขาฟัง เพราะเขาอาจที่จะพูดจา คือแบบมันเหมือนคุยแล้วปากมันพาไปอ่ะ <coughs> มันก็จะเอาเรื่องของเราไปเล่าให้คนอื่นฟังได้ ดังนั้นมีอะไรต้องเก็บเงียบไว้ อย่าที่สำคัญเลย คุณทำอะไรต้องซื่อสัตย์ตรงไปตรงมาด้วย ถ้าคุณทำอะไรที่มันตุกติกหมกเม็ดนะเขาอาจจะเอาคุณไปโพธนา หรือไปเป่าประกาศให้คนรู้ได้นะคะ ตำแหน่งต่อมา พันธุ ความสัมพันธ์ในครอบครัว อุ้ยดีอยู่นะ ชาวราศีมังกร ได้ราชินีเหรียญความสัมพันธ์ในครอบครัวในที่นี้เขาบอกว่าจะว่าดีทีเดียวมันก็ไม่ใช่ เพราะมันอยู่ในตำแหน่งความสัมพันธ์ในครอบครัว ดังนั้นน่ะ รายได้หลัก ค่าใช้จ่ายหลักอาจจะอยู่ที่ชาวราศีมังกรหรือลัคนามังกรที่จะต้องเป็นคนจ่าย เป็นคนคอยดูแลนะคะ หรือถ้าเกิดว่าคุณยังอยู่ในวัยรุ่นวัยเรียนวัยทำงานวัยที่ยังมีคุณพ่อคุณแม่คอยคุ้มครองคุณอยู่นะคะ คอยที่จะเป็นคน support ค่าใช้จ่ายภายในบ้านก็เรียกได้ว่า ในตำแหน่งนี้ คนที่เป็นประมุขของบ้านเนี่ยยังมีเงินหมุนเวียนดี ยังมีฐานะที่ดีพอที่จะช่วยเหลือคุณได้ ถามถึงความสัมพันธ์ดีไหมความสัมพันธ์น่ะก็จัดว่า มันจะมีอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองเข้ามา ถ้าตัวคุณเป็นคนที่หาเงินเก่ง ก็จะมีคนมาขอความช่วยเหลือ แต่ถ้าตัวคุณมีประมุขของบ้านที่หาเงินเก่ง เป็นคนที่มีฐานะอย่างเช่นตัวเราแล้วเรามีแม่เรานะคะ เพราะเป็นราชินีเหรียญน่าจะเป็นแม่ น่าจะเป็น ผู้ใหญ่ภายในบ้านที่เป็นผู้หญิง จะมีฐานะความเป็นอยู่ที่ดีก็สามารถที่จะคุณสามารถพึ่งพาอาศัยได้ ดูแลคุณได้นะคะ ตำแหน่งต่อมาเดี๋ยวเราดูในตำแหน่ง พันธุก่อน ในตำแหน่งพันธุก็บอกว่า ชาวราศีมังกรหรือลัคนามังกร ให้ไหว้เทพหน่อยนะคะ ให้ไหว้ พระแม่อุมา พระแม่รัศมี เพื่อเสริมเรื่องด้านหน้าที่การงาน กับเสริมเรื่องการเงิน เรื่องความรักเรื่องการมีเสน่ห์ เสริมความมีเสน่ห์กับตัวคุณจะได้เป็นที่รักใคร่ของผู้หลักผู้ใหญ่ มีคนให้การช่วยเหลือสนับสนุน จะทำให้การงานได้ไม่ต้องสะดุดติดขัดเกิดขึ้น ตำแหน่งต่อมาปุตตะ โครงการใหม่ๆนะคะ โครงการใหม่ๆที่คิดจะลงมือทำหรือสำหรับใครที่จะมีโอกาสได้รับโครงการใหม่ๆไหมได้ ไพ่ The Star ไพ่ The Star เขาบอกว่า โครงการใหม่ๆสำหรับคนที่ทำอาชีพ ทำงานประจำทำงาน ราชการ โครงการใหม่ๆคุณอาจไม่ได้คุณอาจที่จะ ต้องไปทำงานที่มันเป็นจ็อบ หรือโครงการใหม่ๆที่เข้ามามันอาจจะเป็นจ็อบสั้นๆนะที่จะให้คุณแสดงผลงานแล้วมันจะโดดเด่นขึ้นถ้าคุณงานจ็อบสั้นๆ ซึ่งบางครั้งบางทีเนี่ยผลงานมันอาจจะดูไม่ชัดเจนแต่คุณสามารถต้องบอกว่าคุณสามารถที่จะ ทำตัวคุณให้มันโดดเด่นกับงานจ็อบสั้นๆนั้นได้นะคะโดยสำหรับชาวราศีมังกรแต่ถ้าเกิดว่าคุณทำธุรกิจส่วนตัวทำอาชีพอิสระในช่วงนี้ถ้าจะเริ่มโครงการใหม่ๆมันจะต้องเป็นโครงการที่ทำจบเป็นจ็อบๆไปนะถึงจะประสบความสำเร็จถ้าเป็นโครงการที่ตั้งรกราก เป็นโครงการที่ อลังการต้องมีลูกน้องมีบริวาร เป็นงานที่ทำแบบลากยาวไม่ work ไม่ work เลยบอกก่อนเลยต้องทำที่มันเป็นงาน job เป็นโครงการใหม่ๆเป็นโครงการเสริมเป็นรายได้เสริมของคุณทำเป็นงาน job จะดีกว่าแล้วมันก็จะมีงานเข้ามาอยู่ตลอด ถ้าถามถึงเรื่องความรักสำหรับคนโสดเขาบอกว่าช่วงนี้มีเป็นช่วงที่มีความโดดเด่นของตัวคุณนะจึงมีคนเข้ามานะคะแต่มีคนเข้ามาในที่นี้ไม่ได้หมายถึงว่าจะได้พัฒนาความสัมพันธ์กันนะจะได้ลงเอยกันนะอาจจะเข้ามาเพื่อมาศึกษาดูใจกันก่อนแล้ว ถ้าถูกใจก็สามารถไปต่อได้ ตำแหน่งต่อมาอริอุปสรรคติดขัดการขัดแย้งต่างๆเจ้ากรรมนายเวรหรือการถูกแทงข้างหลังจะมีเกิดขึ้นไหมได้ไพ่สามเหรียญ <coughs> การงานราบรื่นดี โดยเฉพาะคนที่ทำอาชีพอิสระคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวคนจะมองเห็นฝีมือเห็นความสามารถของคุณจะมีลูกค้าเข้ามาเยอะส่วนคนที่ทำงานประจำคนที่ทำงานราชการช่วงนี้มนุษยสัมพันธ์ในการทำงานเกี่ยวกับเพื่อนร่วมงานต่างๆจัดว่าดีจึงทำให้ยังไม่มีคนแทงข้างหลังเขาจะมองเห็นว่าตัวคุณมีความโดดเด่นเฉพาะทางในสิ่งที่คุณทำเจ้านายหัวหน้างานก็มองเห็นด้วยเช่นกัน จึงทำให้ช่วงนี้ยังไม่มีเจ้ากรรมนายเวรนะคะในตำแหน่งต่อมาปัตตนิความรักสำหรับคนมีคู่ต้องถามก่อนเลยว่าชาวราศีมังกรหรือลัคนามังกรคนที่มีคู่มีครอบครัวแล้วแต่งงานกันแล้วอยู่กินกันในตอนนี้คู่ครองของคุณแก่กว่าหรือเด็กกว่าถ้าคู่ครองของคุณแก่กว่าเขาจะคอยสปอยคุณดูแลปกป้องคอยออกหน้าแทนคอยปกป้องคุณดูอบอุ่นเดือดร้อนเรื่องการเงินก็ให้ใช้นะคะเรียกว่า ดูแลเราเป็นอย่างดีแต่ถ้าเกิดคุณไปชอบคนที่เด็กกว่า คุณจะเป็นมุมตรงกันข้ามเลยคุณจะเป็นฝ่ายคอยดูแลคอยปกป้องเขา ให้ได้รับความสุขความสะดวกสบาย ในตำแหน่งเนี้ยเขาบอกว่าความรักรักกันดีไหมรักกันดีอยู่ตะมุตะมิกันไปเพียงแต่ว่าคุณได้แฟนแบบไหนล่ะเด็กกว่าหรือแก่กว่ามันก็จะอยู่ในมุมที่แตกต่างกันในความรู้สึกถ้าในตำแหน่งนี้มามองถึงเจ้านายหัวหน้างานผลักดันคุณอยู่นะแต่เป็นการผลักดันแบบลับๆไม่ได้เปิดเผยแต่ยังไม่ได้ผลักดันแบบเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเขาคอยหนุนหลังคุณอยู่เขาคอยให้การช่วยเหลือคุณอยู่คอยปกป้องคุณอยู่เวลาที่มีใครคิดร้ายคิดไม่ดีต่อคุณศัตรูเปิดเผยไม่มีนะในช่วงนี้นะคะด้วยคุณอาจจะเป็นคนที่ดูพูดเก่งคุยเก่งมีวาทศิลป์ในด้านการพูดรู้จักอ่อนน้อมถ่อมตนเขาก็เลยจึงอยู่นิ่งๆไม่มาเป็นศัตรูอะไรกับคุณนะในช่วงนี้ตำแหน่งต่อมา มรณะการพลัดพรากสูญเสียเจ็บป่วยจากลาหรือแม้กระทั่งอุบัติเหตุได้ไพ่10เหรียญไม่มีอุบัติเหตุ ยังไม่มีการจากลา เจ็บป่วยเนี่ยยังไม่มีถือว่าสุขภาพแข็งแรงดีถ้าใครที่อายุเยอะแล้วเป็นโรคประจำตัวอันนั้นถือว่า เป็นปกติธรรมดาของคนสูงอายุก็ไปรักษาตามอาการในช่วงนี้ เจ็บ อุบัติเหตุไม่มี การเจ็บไข้ได้ป่วยแบบล้นหมอนนอนเสื่อไม่มีการจากลายังไม่มีเกิดขึ้นนะคะมาดูในตำแหน่งต่อมาสุภะ เกียรติยศชื่อเสียงวาสนาบารมีการได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ต้องวิ่งเต้นสักนิดหนึ่งอยู่เฉยๆนั่งรอบุญวาสนามันไม่ได้ต้องวิ่งเต้นเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่แต่ถ้าจะได้ก็ยังไม่ได้ได้ตำแหน่งสูงๆนะอาจจะได้เลื่อนขึ้นมาสักขั้นหนึ่งดีกว่าเดิมขึ้นมาสักหน่อยนึงแต่ก็วิ่งเต้นเหนื่อยเลยทีเดียวแหละถึงจะได้ต้องไปพูดไปคุยต้องไปเข้าหาบ่อยๆต้องมีของกำนันต้องนู่นต้องนี่เวลาเจอก็ต้องอาจลุกขึ้นทำงานอยู่ต้องลุกขึ้นไปไหว้ เขาเรียกว่าอะไรอะประจีประจอหน่อยนั่นแหละมันถึงจะได้นะคะส่วนถ้าใครที่ทำอาชีพอิสระทำธุรกิจส่วนตัวช่วงนี้ต้องอย่าอยู่กับที่นะอย่าอยู่เฉยนะคุณถึงจะก้าวหน้าคุณถึงจะไปได้ดีไปได้สวยมีคนรู้จักคุณต้อง present ตัวเองบ่อยๆมาดูตำแหน่งต่อมากรรมะการงานได้ไพ่6เหรียญ6เหรียญในที่นี้เขาบอกการงานคุณอาจจะทำอะไรมากกว่าหนึ่งอย่างในเวลาเดียวกันแต่คุณต้องทำงานด้วยความซื่อสัตย์ยุติธรรมตรงไปตรงมานะมันถึงจะไปได้สวยมันถึงจะมั่นคงงานอาจจะไม่ได้ทำงานที่ทำเองคนเดียวอาจจะมีหุ้นส่วนหรือเข้าไปร่วมกับองค์กรต่างๆต้องมีการปันผลกันเกิดขึ้นต้องมีส่วนแบ่งเกิดขึ้นแต่มันเป็นส่วนแบ่งที่คุณพึงพอใจนะคะทีนี้มาดูในตำแหน่งต่อมา ลาภะโชคลาภอุ้ยดีจังเลยอะ ชาวราศี มังกรคุณมีเกณฑ์มีโชคลาภก้อนโตสำหรับบางคนไม่ได้หมายถึงทุกคนนะมันขึ้นอยู่กับบุญวาสนาแต่ละคนอาจจะมีเกณฑ์ได้โชคลาภก้อนโตบางคนอาจจะได้รับมรดกจากผู้หลักผู้ใหญ่บางคนอาจจะทำไปเกี่ยวกับในหน้าซื้อขายที่ดินคุณจะได้รับจ็อบใหญ่ๆแล้วได้ปิดจ็อบใหญ่ได้เงินก้อนโตบางคนก็อาจที่จะ ได้เงินมาได้เงินโบนัสก็ได้ เพราะมันเป็นช่วงปลายปีนะคะ คุณอาจจะได้รับโบนัสก้อนโตมากกว่าที่คิด ไม่ถูกหวยแล้วนะ ต้องบอกก่อนไม่ถูกหวยแล้วนะ ไม่ขัดลาภไปแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยขึ้นอยู่กับแต่ละคนไม่เหมือนกัน แต่มีเกณฑ์ได้เงินก้อนโตอยู่นะสำหรับชาวราศีมังกรหรือลัคนามังกร หรือใครที่ทำงานอะไรที่เกี่ยวกับการที่เรียกว่าต้องหายอดลูกค้า ที่จะในแต่ละเดือนว่าอุ๊ยเดือนนี้ฉันจะได้ยอดเยอะไหมจะได้เงินสักเท่าไหร่บางคนยังไม่ได้ได้เป็นเงินเดือนนะแต่จะได้ยอดจากการหาลูกค้า คุณจะได้ยอดก้อนโตนะคะ คุณจะทำให้คุณได้เงินก้อนโตเกิดขึ้น ตำแหน่งสุดท้ายนะคะ วินาศได้ Chariot Chariot ในช่วงนี้ต้องบอกเลยนะว่าในตำแหน่งวินาศเนี่ยคุณค่อนข้างที่จะเจออุปสรรค คุณค่อนข้างที่จะมีปัญหาโดยเฉพาะกับศัตรูลับๆที่คุณไม่รู้ว่าเป็นใคร ไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่า จะพยายามสร้างปัญหาให้กับคุณ เดี๋ยวก็ดีกับคุณ เดี๋ยวก็ร้ายกับคุณ แล้วจะทำให้คุณนะมีปัญหาที่คุณจะต้องคอยแก้ไขเฉพาะหน้า แต่ถามว่าทำอะไรคุณได้ไหมทำไม่ได้ คุณสามารถแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้เป็นอย่างดี คุณเป็นคนที่มีไหวพริบ สามารถที่จะเขาเรียกว่าพูดให้ตัวเองรอดได้ ส่วนถ้าเรื่องคดีความถ้าใครมีคดีความนะ ยืดเยื้ออย่างอีกนาน แต่ถามถ้ามีโอกาสชนะคดีไหม มีโอกาสชนะคดีจากคำพูดคำจาของตัวคุณที่คุณจะสามารถพูดและเอาตัวรอดได้ เมื่อพูดแล้วเอาตัวรอดได้ มันไม่ได้จบ มันอาจจะไปศาลที่2มันอาจจะไปศาลที่3ยังอีกนานกว่าจะจบ คุณยังจะต้องแก้ไขกันไปอีกนาน มันจะต้องมีการเดินทางไปขึ้นลงขึ้นศาลอยู่บ่อยๆ ความทุกข์ใจของผู้ที่เกิดราศีมังกรในช่วงเดือนตุลาคมเนี้ยคือปัญหาต่างๆที่เข้ามารุมเร้า บางครั้งเราก็รู้สึกเหนื่อย บางครั้งเราก็รู้สึก เพลีย หรือบางครั้งบางทีก็รู้สึกว่าถูกเอารัดเอาเปรียบจากเพื่อนร่วมงาน งานยากงานลำบากโยนมาให้เรางานสบายๆรับไปเองหมด ดังนั้นน่ะปัญหาต่างๆเหล่านี้ให้เราปล่อยวางซะ เราต้องคิดว่าเรามีความสามารถพิเศษ เราถึงได้ทำงานพิเศษมากกว่าคนอื่น โดดเด่นมากกว่าคนอื่น ตรงนี้มันคือผลงานของคุณ ที่มันจะทำให้คุณมีโอกาสที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง เพราะอะไรที่คนอื่นเขาทำไม่ได้แต่คุณทำได้ นั่นมันคือผลงานของคุณให้คุณคิดตรงนี้ แล้วคุณจะสบายใจ ชาวราศีมังกรหรือลัคนามังกรอย่าถามคำว่า แก่ตัวจะสบายไหมคุณนะต่อให้มีเงิน ต้องบอกว่าชาวราศีมังกรต่อให้คุณมีเงิน แก่ตัวคุณก็ไม่อยู่เฉยนะ คุณจะลำบากยันแก่ เพราะว่าต่อให้คุณอยู่บนกองเงินกองทอง คุณก็จะต้องทำเพราะคุณไม่ชอบอยู่เฉยๆนะคะ ชอบอะไรที่มันผจญภัย ชอบอะไรที่มันออกไปนอกบ้าน ชอบพบปะเจอสังคมข้างนอก ชอบแก้ไขปัญหาให้กับผู้อื่น หรือแก้ไขปัญหาต่างๆ ที่คิดว่าเอ้ยไอ้ตรงเนี้ยคนอื่นมันทำไม่ได้หรอกมันต้องเรานี่แหละ มันก็เลยกลายเป็นว่าทำให้คุณเนี่ยจริงๆมันน่าจะสบายแล้ว แต่คุณน่ะเลือกที่จะไม่สบายเองนะคะ จบคำพยากรณ์ใครที่เข้ามาใหม่ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดข่าวสารการแจ้งเตือนจากมาดาม แชร์ออกไปเพื่อเป็นวิทยาทานและเป็นค่าครูให้กับมาดามด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ